ขึ้นเขาตัวนี้
ขึ้นเรา
ขึ้นอีกแล้วเขาเขาเขาไปนู่น อืม
โอ้
แล้ว
อู้
นี่ รถส่งโซ ดูข้างทาง นี่เด้อ
ครั้งแรกนะเนี่ยเพชรบูรณ์ ผ่านอยู่แต่เราไม่เคยมาแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ไง เออ เหมาะ
อะไร
อือ ขายอะที่ดินตรงนี้ ลองเอลองเอ สวย อู้
ดู
หมอกแม่
ดูแต่เอี่ยวตื่นตื่นเต้น
อู้
ดูช่างเอี่ยวตื่นเต้นอ่ะ เดี๋ยว
แสดงเจเต็มเอาบอปูนเอ้ยมามือดิ
โอ้ดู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 วิวฝั่งนู้นสวยมากเลยอ่ะ
อื้อหล่อจะนับ อือ
เนี่ยแค่แค่แค่เขตช่วงชัยภูมินี่ก็เอ้ยชัยภูมิปะนะ อันเพชรบูรณ์นี่ก็สวยแล้วอุ้ยข้างหน้า เป็นวัดนะคะผาซ่อนแก้ว เอฟ ซี เคยไหนเคยมาบ้างเอ่ย
อะไรเคยใหม่
เคยมาบ้างเอ่ย โอ้ ฉันละเหนื่อยกับเธอ โอ
ชอบแบบบรรยากาศแบบนี้มากเลยอ่ะ
้ย ใช่เหรอ
ใช่
ตะกี้บอกชวนมาจะไม่มา แล้วที่อย่างนี้แหละโอ้โห
ก็อยากเซอร์ไพรส์หน่อยไม่ได้เลยอ้วน
เซอร์ไพรส์อะไร ฮะ เซอร์ไพรส์อะไรคืออะไรเซอร์ไพรส์น่ะ
ก็ทำเป็นเหมือนแบบจะไม่พามาแต่แต่ก็มาไง
ไม่ต้องหรอก ไม่ใช่หรอกไม่ต้องมาทำ เวลาชวนมาจะมีแต่จะไม่มาจะไม่มาพอเห็นผู้สาวงามหน่อยตามตูดเทเล่อยู่นี่ ขับตามตูดผู้สาวนั่นแหละ น่า
เก็บด้วยนะ
แต่วิวเขาแบบสวยจริงๆเก็บอะไร
นี่ไงที่จอดรถยนต์ยี่สิบบาทสามสิบบาทนี่ เก็บด้วยนะ
เก็บให้วัดไง อ่ะ นี่มีร้านกาแฟขึ้นมานี่อุ้ย โอ้ นู่น เดี๋ยว ไปดูที่จอดกันก่อน โอ้ย ดูที่จอดรถอ่ะ
เหยียบคันเร่งไปก็นู่นแล้ว อีกชั้นหนึ่งเหยียบคันเร่งไปก็นู่นแล้วอีกชั้นหนึ่ง
อืม
มันมีสามสี่ชั้น แม่ก็อยากไปนอนตรงนู้นนะเห็นไหม เอออยากสวยเลย เห็นไหม
เดี๋ยวลงก่อน โอ
ตรงไหนสูงก้ว่านี้
ถ้าเปิด
ไหนครับเปิด
มันขึ้นได้เหรอฝั่งนี้ก็ได้เหรอ
ได้
อ๋อดูวันนี้เรา เรามีไกด์
ร้านกาแฟเลย
เรามีไกด์เอ่อ อะไรนะพื้นที่ คนพื้นที่พามา
มันมีสูงกว่านี้เหรอ
มีสูงกว่านี้
อืม
ที่ไหน
พี่เหี่ยวอะได้ขึ้นอยู่แล้วแหละที่สูงกว่านี้น่ะรู้ไหมที่ไหนอะพี่เอ๋ต้นงิ้วอะ
มีช่างเอียว
ได้ขึ้นแน่นอน
<laughs> ต้นงิ้ว แล้วคนเจ้าถิ่นละมาหาซื้อเสื้อแถวนี้เนาะ
ก็เนี่ยหนูใส่เสื้อมันโป๊อะ ติดกระดุมเอามันก็ยังโป๊อยู่ดี
<laughs> ถอดเสื้อพี่เอี่ยวอ่ะใส่เออเสื้อกีฬาเราก็มีทำไมไม่เอาให้น้องใส่วะเนี่ย
เออว่ะ
เยอะแยะ
เอาไหม
เออ
เอา
เสื้อยืดอะเยอะแยะในลังอะตัวใหม่ไม่ได้ยังไม่ได้ใส่แล้วก็ซักมาอะไรมาหมดแล้วยัง ดู <laughs> ดูว่าเขาใส่ชุดมาสรุปได้มาหาเสื้อ
เดี๋ยวฟ้าเดินไปเอาเสื้อก่อนนะอย่ารีบเลยอากาศเย็นๆวันนี้
<laughs>
เห็นรถใครก็จะว่าเสียตี
เออ เอา เศรษฐีตามมาบอกอ๋อไม่ใช่
แซดโชว์เลยนะ
โอ้ วันนี้เรา พาช่างเอี่ยวมาเนี่ยค่ะไหว้พระ
ช่างเอี่ยวช่างเอี่ยวมาวัดช่างเอี่ยวไม่ร้อนเหรอ
ไม่
ช่างเอี่ยวเคยมาไหมเนี่ย ฮะ
ได้ไหมอ้วน
ถ่ายแหละ ถ่ายคู่กันแหละ
มาเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวให้น้องคิงถ่ายให้
ถ่ายโทรศัพท์ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ก็ได้
หนูสวย
สวย เอานะคะสามสองหนึ่ง สามสองหนึ่งจะได้ไปแต่งให้มันสวยๆด้วย
เสร็จแล้วเหรอเอาอีกภาพหนึ่ง
เสร็จแล้วเหรอ
ขออีกภาพหนึ่งนะ
ขออีกท่าหนึ่งอ่าขออีกท่าหนึ่ง
อ่าสามสอง
คิมิโนโตะโตโตโต
เอาอีกเอาอีกเอาอีก สามสอง โอ๊ยโอ๊ยกดไม่ติดโอ๊ย
โอ้
สามสอง
กล้องยังไม่เป็นใจอ่ะดูเฮ้อความรักพี่เหี่ยวอ่ะน่าเอ็นดูน่าเอ็นดู
เอาอีกรอบหนึ่งเอาอบกันอบกันอบกัน สามสองหนึ่งแชะแชะโอเค
อืมมดขึ้นไม่ไหวมดขึ้นไม่ไหว
หมดขึ้นไม่ไหว
หวานเจี๊ยบ
ไปโอ้
สัมภาษณ์ว่ะประวัติ
อ่า
ตรงนั้นตรงนี้ดีกว่า เออ ลงข้างเหมือนกันป่ะ
อืม สวยมากอะ อะไรใส่เบรกด้วย ดูช่างเหี่ยวใส่เบรก ดึงเบรกลูกเบรกลูกด้วย <laughs> ดึงเบรกดึงเบรก
แล้วถ้าลมเบรกหมดอ่ะ
เออ ไปเลยดูหนังกลิ้งไปดูแล้ว
ทุกหมู่ช้าง
โอ้ สวยมาก
อันนี้เขาเรียกอะไรนะวัดบอก
มัน
วัดผาซ่อนแก้ว
ไม่เห็นมีพระเลยวะ
เข้าทางไหนอ่ะ
เขาจะใส่ผ้า
เข้าตรงนี้บ่
น่าจะไม่
นี่ไงทางเข้า
เข้าตรงนี้เหรอ
นี่ ที่ดูอ่ะ บรรยากาศนี่แล้วแล้วนี่ขนาดเย็นแล้วอ่ะทำไมมีหมอกยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
เย็นอะไร
เมฆ มันเป็นเมฆ
อ๋อมันเป็นเมฆ
เมฆ
เมฆมันเป็นเมฆ
แล้วขาออกเราก็ออกทางเดิม
แต่เรา เหมือนจะจับได้เนาะเมฆอ่ะดูอ่ะ แต่แบบมันเหมือนว่าเหมือนจะจับได้เลยอ่ะแต่มันจับไม่ได้นะ
มันจะจับได้ได้ยังไงตัวให้พูดให้มันถูก้ดิ
โอ พิมเห็นไหม
โอ้ยเนี่ย
เห็นไหม
สวยอ่ะ
อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะเป็นเมฆ อันนั้นน่ะเป็นหมอก อันเนี้ยเป็นหงอก
งอ
เห็นไหม
<laughs> เนี่ย
เห็นไหมนี่
เห็น
เนี่ย
อันนู้นน่ะเป็นเมฆ เป็นหมอก อันเนี้ยเป็นหงอก เนี่ยเป็นหงอกเต็มๆเลยเนี่ย
เออ เออเล่นไปเถอะ
ก็นี่ค่ะ ก็มีโอกาสนะคะได้ผ่านมาเนาะเราก็ได้แวะนะคะไหว้พระขอพรนะคะเป็นการท่องเที่ยวในตัวนะคะ เอฟ ซี
ท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
วันนี้เราก็พามาชมนะคะ วัดผาซ่อนแก้วนะคะ ใครเคยมาบ้างหรือว่ามี เอฟ ซี คนไหนที่อยู่ ที่นี่บ้างนะคะคอมเมนต์เข้ามานะคะคอมเมนต์มาพูดคุยนะคะ ว่าแล้วทีนี้ก็มาบอกบ้างว่าแถวนี้มีอะไรดีตรงไหนเด็ดตรงไหนสวยอะไรยังไงที่ท่องเที่ยวนะคะเผื่อมีโอกาสรอบหน้าเดี๋ยวผ่านมาเราจะมาเที่ยวกันใหม่นะคะ นี่เราก็ขออนุญาตไป ไหว้พระนะคะขอพรกันก่อนนะคะ บรรยากาศสวยอันนี้ก็เย็นแล้วนะสี่โมงกว่าแล้วเนี่ยสี่โมงเย็นเนี่ยค่ะแต่แบบ อืม อืม สวยมาก
นี่มาดูตรงนี้แล้ว
โอ้ยสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ผาซ่อนแก้วนะคะ วัดผาซ่อนแก้ว วิวแบบบรรยากาศแบบสวยมากเลยค่ะ ดู อันนี้สี่โมงนะคะสี่โมงครึ่งนะคะสี่โมงเย็น ดูค่ะ วิวนะคะ ข้างนอกแบบ เมฆนี่ก็โอ้โห เราพา ช่างเอี๋ยวนะคะ เอาหยอดวะเต็งหยอดยัง
โยนแล้ว
แล้ว
ไม่รู้ดอกไม้นี่เหรอ เอาข้างในเลยใช่ไหมครับ
มา เราจะไปไหว้พระข้างในนะคะ กัน ไปจ้า
พอมุกไปทำเสร็จใช่ไหมล่ะ
อะ
พอพอมุกไปทำใบขับขี่เสร็จ
โอ้ย
อีกปี
สวยงามมาก นี่เป็นข้างในนะคะ ข้างใน เดี๋ยวเราไปกราบพระขอพรกันก่อนนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรา ดูสวยมากเลยอะค่ะ ขอขออนุญาตไปถวายสังฆทานกันก่อนนะคะ เอฟ ซี